คุณผู้ชมครับเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วของสปป.ลาวเป็นเพราะการลงทุนจากต่างชาติ แต่เม็ดเงินที่ได้นั้นยังไม่เท่ากับคุณค่าทางจิตใจของคนในท้องถิ่น สู่ทศวรรษหน้าประชาคมอาเซียนวันนี้คุณวัชรินทร์เศรษฐกุดันพาไปดูโครงการพลังงานของไทยที่เข้าไปลงทุนในลาว ทั้งยังช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นด้วยครับ
กลุ่มชาวบ้านนะเขามีความสามารถอยู่แล้วเรื่องการทอผ้าเนาะซึ่งว่าลวดลายนี่แม่นชาวบ้านเป็นคนคิดเองหมดเนาะแล้วบริษัทก็เลยว่าจัดฝึกอบรมเชิญวิทยากรมาเป็นนั่นเป็นคนลาวนี่แหละคนท้องถิ่นนี่แหละมาสอนเรื่องการนำใช้
สาวชาวบ้านเมืองหงสาแขวงไสยบุรีเล่าถึงความสามารถในการทอผ้า ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษสร้างรายได้เลี้ยงชีพ
วัตถุดิบท้องถิ่น
แต่กรรมวิธีแบบดั้งเดิมทำให้ผืนผ้าที่ได้ด้อยคุณค่า คุณภาพไม่เตะตาคนซื้อ
เพิ่นจะช่วยในการพัฒนาอาชีพเช่นว่าเพิ่นจะ มาช่วยด้านนั้นเพิ่มเทคนิคในการผลิต ช่วยเรื่องการตลาดเจ้าและ ส่วนหลายเรากิจกรรมเพิ่นก็มาเพิ่นมาฝึกอบรมให้เนาะมีพนักงานมาส่งเสริม
เพิ่นหรือผู้ที่สาวชาวบ้านเมืองหงสาเอ่ยถึง
และ จัดฝึกอบรม
ก็คือบริษัทไฟฟ้าหงสาที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน เบื้องหลังของดิฉันที่เห็นอยู่นี่นะคะ คือโรงไฟฟ้าพลังถ่านหินลิกไนท์แห่งแรกในประเทศลาวค่ะ ซึ่งเป็นการร่วมทำธุรกิจกันระหว่างรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว กับบริษัทพลังงานของไทย 2 แห่งนะคะ ด้วยกำลังการผลิตที่มากถึง 1,878 เมกะวัตต์ จึงช่วยเติมเต็มปณิธานของลาวที่ต้องการจะเป็นแบตเตอรี่ของเอเชียให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ บริษัทไฟฟ้าหงสาตั้งใจให้โรงไฟฟ้าพลังความร้อนแห่งนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเป็นที่ยอมรับของชุมชนที่สำคัญคือช่วยสร้างรายได้โดยส่งเสริมงานหัตถกรรมท้องถิ่น
มาฮอดเดี๋ยวนี้นะแม่น ทุกๆขั้นตอนนะจะเป็นรายได้ของคนในชุมชนเนาะนับตั้งแต่ปลูกย้อมเข็นล่ะ เดี๋ยวนี้นะค่าแรงงานเขาจะตกอยู่ที่ 100,000 ถึงเท่าไหร่400 บาทขึ้นไป
หลังจากโรงไฟฟ้าหงสาเข้ามาในชีวิตของชาวบ้านพร้อมๆกับโครงการส่งเสริมหัตถกรรม สร้างรายได้ให้ชุมชนทอผ้า นับตั้งแต่เริ่มการก่อสร้างปี 2553 จนแล้วเสร็จในปี 2558 ทำให้ทุกวันนี้คุณภาพชีวิตของชาวบ้านดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกครัวเรือน การเข้าไปลงทุนทำธุรกิจในประเทศเพื่อนบ้าน ถือเป็นการตอบโจทย์ของการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียน ที่ต่างก็จะสามารถพึ่งพาอาศัยในเชิงธุรกิจการลงทุนได้มากขึ้น แต่ถ้านักลงทุนรายใดให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่นควบคู่ไปด้วย ก็เท่ากับจะเป็นการผูกมิตร สร้างความไว้วางใจให้กับทั้งภาครัฐและประชาชนในพื้นที่ ได้ประโยชน์วินวินด้วยกันทั้งสิ้น วัชรินทร์ เศรษฐกุดัน สำนักข่าวไทย อสมท รายงานจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว